ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน อุปกรณ์เกษตรนะครับ ที่เรานำเข้าไปขายในไทยเนาะ กังหงนะครับ ที่เมืองไถจงเนาะ ก็นี้มีบางส่วนนะครับ ที่เราเอาเข้าไปขายในไทย นะครับ ก็อันนี้เราป่านเขาก็มีหลายอย่างมากเลยนะ ทั้งเอ่อของไต้หวันของญี่ปุ่นนะครับ เยอะมากเลยนะ อ่านะครับ ประมาณนี้เลยนะเนี่ย เอ อาร์ เอส นะครับ ทั้งเลื่อยทั้งมีดนะครับ มีหมดเลยก็ใครสนใจตัวไหนสามารถ pre-order กันมาได้นะครับ ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยว ก็เรามีบางส่วนนะครับ ที่เอาเข้าไปขายในไทยนะครับ
我看他在卖东西啊，哎，
อืม โอเค
嗯，找这个老公
นะ อืม
有没有赚钱？
วันนี้เป็นพวกเอ่อปลอกกรรไกรนะครับ นี่เราเคยเอาเข้าไปแล้วนะ ก็สนใจตัวไหนก็สอบถามกันได้เลยนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวมีพวกมีดอุปกรณ์ อ่ามีดนะครับ เป็นพวกมีดติดตาตอกกิ่งนะครับ มีหมดเลยนะ มือขวามือซ้ายนะครับ สนใจตัวไหนแล้วก็แคปรูปมาสอบถามกันได้นะครับ อ๋อ这个是哪个国家的？
德国的。
德国的哎อันนี้เป็นของเยอรมันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลย ทุ่นแรงมือนะครับ ตัวนี้ ก็ที่เราปั่นเขาแนะนำมานะครับ อ่า ฝั่งทางนั้นจะเป็นโซนของ เอ อาร์ เอส แล้วก็ ของญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อโอกาโอกาซึโนะอะไรวะ นี่นะครับนี่นี่那个品牌是叫什么呢？日本的
呃，欧卡之内，
โอกาซึเนะ
对，这欧卡之内，
โอกาซึเนะครับ
对，
อันนี้เป็นของ
也是日本的。
โอกาซึเนะนะครับ หลายคนเห็น ถามหากันมานะครับ ที่นี่ก็มีเนาะ สนใจตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักมาถามได้นะครับ นี่น้ำยาตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ น้ำยาเช็ดคราบโอเค